สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาทำเมนูอ่า ไม่ง่ายไม่ยากค่ะเพื่อนอยากนะคะ หมูกรอบพอล่าเนี่ยง่ายๆสไตล์พอล่าหมูกรอบเนี่ยค่ะชิ้นนี้ก็ประมาณเกือบ กิโลเนาะแต่ไม่ถึงกิโลดีนะคะประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะคะตัวนี้เนี่ย ชิ้นไม่ไม่ใหญ่ค่ะนะคะทำเล็กๆนะคะเพื่อนเดี๋ยวขั้นตอนการทำตัวนี้พอล่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพอล่าจะเอาหมูเนี่ยไปต้มด้านหนังนะเพื่อนไปชมการต้มเลยค่ะ พอล่าจะต้มด้านหนังนะคะด้านหนังลงนะคะ พอล่าจะต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพื่อน ค่ะตอนนี้เพื่อนพอล่าต้มหนังหมูก็ อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเอาด้านเนื้อลงไปลวกนิดนึงนะคะนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วพอล่าก็จะเอาไป หั่นไปบ้างแล้วก็สับเป็นรูนะคะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนตอนพอล่าจะบ้างพอล่าก็ซับเนาะซับหมูให้เนื้อหมูแห้งนิดนึงเราจะสับน้ำจะไม่กระเด็นนะคะ <laughs> เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะนะคะต้มแล้วก็ปล่อยให้เย็นนิดนึงนะคะก็มาชับนะคะชับให้แห้งด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ จากนั้นพอล่าก็จะมาสับนะคะด้วยเครื่องสับของพอล่าเองเลยค่ะนะคะนี่ค่ะ ปกติเขาจะใช้ส้อมนะแต่พอล่ามีเครื่องสับพอล่าก็เครื่องสับง่ายดีนะคะเพื่อนเนี่ยสับเป็นรูให้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเพราะมันจะทำให้หมูพองและกรอบมากนะคะเพื่อน เรียบร้อยนะเพื่อนเนาะพอล่าก็จะมา ทำเป็นบั้งอย่างนี้เนาะ บั้งแล้วก็จะมาบั้งด้านนี้อีกนะคะก็บั้งหมูเรียบร้อยนะคะ นะคะพอล่าก็จะใส่อ่าน้ำน้ำส้มสายชูนะเพื่อนนะ เวนิก้านะคะเข้าไปลูบให้ทั่วเลยนะคะ ส้มแล้วก็ใส่เกลือนะเพื่อนโรยเกลือค่ะนะคะ ซึ่งพระราก็จะแรปด้วยพลาสติกเนาะหุ้มด้วยพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนเดี๋ยวเข้ามาอบกันหน้าตาจะเป็นยังไงค่อยมาชมขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อน ตอนนี้หมูกรอบของพอลล่าก็เอาออกจากตู้เย็นค้างไว้หนึ่งคืน ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็จะ เขาก็จะแข็งนะคะ แข็งแห้งนิดนึงนะคะพอลล่าก็เตรียมถาดแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปอบนะคะ ในเตาอบนะคะเพื่อนนะคะ ใส่ตะแกรงนะคะ เอาอ่าฟอยล์รองถาดเพื่อน้ำมันหกลงไปมันจะไม่ได้เลอะถาดมากนะเพื่อนนะคะ จะทำความสะอาดง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปอบกันเลยนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็เข้าเตาอบเรียบร้อยนะ ไฟไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ พัดลมนะคะ แฟนนะคะนะคะหมูกรอบพอลล่านะคะ เดี๋ยวพอลล่าจะอบประมาณ หกถึงเจ็ดสิบนาทีแล้วค่อยมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนว่าเป็นยังไงนะคะ อยู่ระหว่างรอก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ เพื่อนตอนนี้อ่าหมูกรอบพอลล่านะคลุกเสร็จสำเร็จเรียบร้อยไม่นิดนึงนะคะ ลืม <laughs> นะคะ เนี่ยกรอบมากเลยเพื่อนใช่ไหมคะพอลล่าใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีนะเพื่อนนะคะ กับแฟนพัดลมเนาะไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบระหว่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะนี่ค่ะคลุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะเพื่อนเมนูหมูกรอบพอลล่าง่ายๆนะคะนี่ค่ะกรอบพองน่าดูเลยนะคะ เพื่อนง่ายมากถ้าทำเนี่ยค่ะไม่ยุ่งยากนะเพื่อนนะ เอาทำออกมาและกรอบนะคะ สูตรนี้กรอบทั้งวันนะเพื่อนนะพิสูจน์ได้นะคะ กรอบทั้งวันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ และจะมีเนื้อติ่งออกมาพอลล่าเก็บเนื้อไว้ด้วยนะคะเพราะเนื้อมันจะได้อร่อยพอลล่าไม่ตัดออกนะเพื่อนนะคะเอามาอบด้วยกันกินหนังกรอบและก็เนื้อด้วยนะคะเนี่ยกับผักสลัดสดๆแล้วก็น้ำจิ้มอ่า น้ำจิ้มซีอิ๊วเนาะ dark อ่า soy sauce นะคะ dark sauce น้ำจิ้มหวานนะคะเพื่อนนะคะง่ายๆสไตล์พอล่าเดี๋ยวนะคะพอล่าไม่ทานโชว์นะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวพอล่าจัดจานเสิร์ฟให้คุณพ่อบ้านเพราะเขาชอบมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมพอล่านะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวพอล่าแปะลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะ ว่าทำแบบไหนก็พอล่าทำโชว์แล้วเนาะง่ายๆสไตล์พอล่าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ